ครับสำหรับหัวข้อนี้จะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์นะครับที่เป็นหยดน้ำบนดอกไม้นะครับซึ่งจริงๆแล้วดอกไม้ของเรามันไม่มีหยดน้ำนะครับเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้โดยวิธีการนั้นเราต้องสร้าง selection ขึ้นมาก่อน เพราะว่าเราจะทำให้ selection ตรงนี้นะครับกลายมาเป็นหยดน้ำนั่นเองนะครับก็มาดูวิธีการกันจริงๆแล้วเวิร์กช็อปตรงนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเพียงแค่เป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับ selection ให้เรานะครับ selection ที่ได้ออกมานั้นก็จะคล้ายกับหยดน้ำเท่านั้นเองนะครับก่อนอื่นคลิกที่ selection tool ของเรานะครับให้เลือกเป็น elliptical marquee tool ครับ 1 อันก่อนนะครับจากนั้นลองสร้างขึ้นมาสักอันนึงนะครับ เมื่อเราคลิกสร้างขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะเห็น selection ปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่ในที่นี้นะครับเวลาเราจะสร้าง selection ตรงนี้แนะนำว่าสร้างขึ้นมาบน layer ใหม่ จากนั้นนะครับก็มาเทสีนะครับให้กับส่วนของ selection ของเราหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าหยดน้ำมันจะมีสีได้อย่างไรนะครับก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับก็ใช้ส่วนของ gradient นะครับคลิกลงไป1ครั้ง จากนั้นที่ประเภทของ gradient สามารถจะดับเบิลคลิกเข้าไปได้ ก็จะมี preset ต่างๆให้เราเลือกนะครับเลือกอันที่3นะครับที่เป็น black and white ตรงนี้ นะครับแล้วก็คลิกที่โอเค จากนั้นนะครับก็คลิกลงไปบนพื้นที่ที่เป็นส่วนของหยดน้ำของเราได้เลยครับ คลิกแล้วก็ลาก นะครับเอฟเฟกก็จะปรากฏเฉพาะใน selection เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ layer 1ตรงนี้นะครับ จะเป็นการใส่เอฟเฟกให้กับหยดน้ำของเราที่ช่องแรกนะครับที่ Blend Mode นั้นปรับให้เป็นโหมด Overlay นะครับ เห็นด้านล่างตัวนี้ก็คือผลนะครับจากนั้นมาที่ Drop Shadow ครับ Drop Shadow เลือก Blend Mode นั้นเป็น Multiply อยู่แล้วนะครับแล้วก็คลิกที่ Use Global Light ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็องศานั้นให้เท่ากับ120องศา ส่วนของ Distance ระยะห่างส่วนของ Size ผมให้เป็น Default ปกติของโปรแกรมหมดเลยนะครับ จากนั้นอีกอันนึงนะครับที่ Inner Shadow นะครับคลิก เหมือนกันเลยครับเลือกที่ Use Global Light ตรงนี้ออกไป นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนั้นให้เท่าเดิมหมดเลยครับ แล้วก็คลิกที่โอเค เนี่ยนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ลักษณะของหยดน้ำมาแล้วนะครับซึ่งลองคลิกที่พื้นที่ว่างนะครับผมจะออกจากการเลือก selection นะครับ ผมคลิกที่เครื่องมือ move tool แล้วก็เคลื่อนย้าย เห็นไหมครับเวลาเราเคลื่อนย้ายในส่วนของ ลักษณะของหยดน้ำตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราได้เลือก จากนั้นนะครับผมก็จะ copy อีกสักอันหนึ่งนะครับก็คือกดปุ่ม alternate แล้วก็คลิกนะครับแล้วก็ลากออกไปยังพื้นที่ที่เราต้องการ เห็นไหมครับจากนั้นก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับในส่วนของ selection นะครับคลิก แล้วก็ลากพื้นที่ขึ้นมาใหม่ จากนั้นนะครับก็ใส่ gradient ลงไปนะครับ จะสังเกตว่า gradient ที่เราได้ใส่ลงไปนั้น มันจะไม่เป็น gradient ที่เราเลือกนะครับ จะเป็น gradient ที่เราได้ใส่เอฟเฟกต์ลงไป ก็เพราะว่ามันเป็นค่า default ของเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ กด Ctrl T ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ปรับลักษณะของหยดน้ำนิดนึง นะครับ แล้วก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับลองสร้างอีกสักอันหนึ่งนะครับ selection ให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็จะใส่หยดน้ำเข้าไปใหม่อีกอันนึงนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นก้านแท่งๆตรงนี้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่หยดน้ำจะเกาะนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือ Eraser Tool นะครับ ลบออกไป นะครับ ตกแต่งภาพดูให้เรียบร้อยนะครับ Ctrl D เพื่อออกนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลักษณะของหยดน้ำเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ตกแต่งให้สวยงามได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ เมื่อตกแต่งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะชิ้นงานมาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึ่งนะครับที่ง่ายๆนะครับ สร้างขึ้นมาจาก selection แล้วก็ลองเอาไปใช้ในการทำงานกันดูนะครับสำหรับส่วนของการสร้างหยดน้ำบนดอกไม้นะครับ